โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่โคนันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะฮะพี่โคนันนะครับผมก็จะไปลองยิงบอทนะครับผมซึ่งเขาว่ากันว่านะครับผมบอทยิงแรงนะฮะพี่โคนันก็ยังไม่ได้ไปทดสอบเลยว่าบอทมันจะยิงแรงจริงหรือเปล่านะครับผู้ชมนะเราจะไปลองกันเห็นแบบนี้นะครับพี่คนนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้ไป4คนนะครับทุกคนเห็นนี่ไหมนี่ดูปั๊บนี่พี่คนนั้นก็จะไปคนเดียวเลยทุกคนไปลง 1-4 เลย วันนี้เราจะไปให้บอทโถม <laughs> เมื่อท่านพบปัญหาเล่นเกมอยู่ดีๆรู้สึกว่าจอจะพังสงสัยต้องมาใช้แอป NoxSecurity ที่เขามีกิจกรรมแจกของรางวัลมากมายเพียงแค่เราดาวน์โหลดแอป NoxSecurity ทำภารกิจต่างๆที่หน้าแอปทำภารกิจรายวันให้ครบแล้วจะมีโอกาสเปิดกล่องแถมยังสามารถลุ้นรับ iPhone 13 Pro Max 4,450 เพชรจาก Free Fire บัตรเติมเงินมือถือและคูปองจากแอป NoxSecurity แจกจริงแจกฟรีแจกทุกวันเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 28 มกราคมนี้อย่ารอช้ารางวัลแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะครับแถมแอป NoxSecurity ยังมี 3 ฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นกำจัดไวรัสในโทรศัพท์หรือตามทองเว็บต่างๆเวลาท่านไปดาวน์โหลดเกมมาเนี่ยอาจจะมีไวรัสติดในตัวเครื่องมาด้วยลองใช้ฟังก์ชันนี้รับรองไวรัสหายไปจากตัวเครื่องแน่นอนและฟังก์ชันที่ 2 จะช่วยลบไฟล์ขยะออกจากมือถือของเราไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันที่ท่านดาวน์โหลดมาและถอนการติดตั้งแต่ว่ายังมีไฟล์ขยะหลงเหลืออยู่ทำให้พื้นที่ในโทรศัพท์ของเราเต็มแอปพลิเคชันนี้จะช่วยล้างข้อมูลโทรศัพท์ของเราที่ตกค้างอยู่เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ในโทรศัพท์ของเรานั่นเองฟังก์ชันที่ 3 ถูกใจคอ gaming แน่นอนเพราะเป็นฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมใครที่เล่นเกมรู้สึกว่าหน่วงค้างช้ากระตุกหรือทำให้โทรศัพท์เครื่อง lag แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อใช้ฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมทีนี้ก็กลับมาเล่นเกมแบบลื่นหัวแตกได้แล้ว สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอป NoxSecurity ได้แล้วนะครับใน Play Store สำหรับคนไหนที่ค้นหาแอปไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันมานะครับเพราะว่ายังมีของรางวัลจากแอป NoxSecurity รอแจกคุณอยู่ โอเคครับผมก็ได้เข้ามาในห้องแล้วนะครับคือตอนนี้ก็มีทั้งบอทแล้วก็มีทั้งคนนะครับปะปนกันอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็จะเป็นน้อนบอทนะฮะท่านผู้ชมนะบอกได้คำเดียวเลยว่าพี่โคนันมาตึงนะฮะพี่โคนันมาจริงรอบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ มาลง 1-4 เลย <laughs> เราจะมายิงบอทไงได้ยินข่าวว่าบอทมันยิงแรงนะฮะพี่โคนันก็จะมาทดสอบว่ามันยิงแรงจริงหรือเปล่านะมากดลง 1-4 เลยท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าจะลบก็ลบนะครับพี่คนนั้นก็ไม่ได้ว่านะครับคือตอนนี้พี่คนนั้นก็เจอตี้คนนะครับ เจอตี้คนอย่างนี้เราหนีก่อน <laughs> เราหนีก่อนทุกคนเราไม่อยู่นะเจอตี้คนน่ะ บอกได้คำเดียวเลยว่าพี่โคนันมาตึงนะฮะพี่โคนันมาจริงรอบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็วิ่ง4x100เลยนะฮะพี่โคนันกลัวไม่ได้ยิงบอทไง <laughs> <laughs> ไม่ได้กลัวคนหรอกแต่กลัวไม่ได้ยิงบอท นี่ไงทุกคน ยิงล่วงไปหนึ่งแล้ว เฮ้ย โดนบอทยิงเฮ้ยทุกคนพี่จะตาย เฮ้ยทุกคนโอ้โหเรียบร้อยโดนบอทยิงตายเฮ้ยบอทมันยิงแรงจริงทุกคน <laughs> เรียบร้อย อ๋อลบ45เลยทุกคนไม่เป็นไรคือถึงแม้ว่าจะลบ45ครับแต่ยังไม่เข็ดครับวันนี้พี่โคนันต้องเอาที่1ให้ได้นะทุกคนนะถ้าวันนี้พี่โคนันไม่ได้ที่1นะครับพี่โคนันไม่ยอมแน่นอนโอ้โห ดูดิโดนบอทยิงตายเฮ้ยบอทนี่ก็ยิงแรงจริงนะพูดจริงแป๊บเดียวอ่ะเห็นปะยิงเราเลือดลดโอ้โหเป็นครึ่งเลยทุกคน มาโอเคครับผมท่านผู้ชมครับคือเกมนี้พี่โคนันก็จะขอแก้มือนะฮะเกมที่แล้วนะพี่โคนันก็โดนบอทยิงตายนั่นเองเลยนะครับแต่บอทนี่มันยิงแรงจริงนะพูดจริงทุกคนบอทนี่ยิงแรงจริงอ่ะพี่โคนันยอมรับเลยเมื่อกี้อ่ะโคตรตึงเลยขนาดพี่โคนันยังไม่ยิงคมขนาดนี้นะ มาโอเคครับไหนๆก็ได้มาแล้วเกมนี้พี่โคนันเนี่ยก็จะเอาชนะบอทให้ได้เลยนะครับผม แต่ว่าก็ยังมีตี้คนอยู่นะทุกคนเนี่ยอยู่บนเครื่องบินนะเห็นปะมาไหนๆก็ได้มาแล้ว เราจะไปลงที่หอดูดาวกันแล้วกันนะครับผู้ชมนะ ตอนนี้ก็มีผู้เล่นลงกับพี่คนนั้นหรือเปล่านะเมื่อกี้ยังเห็นแวบๆนะ มาโอเคครับผมท่านผู้ชมครับคือตอนนี้พี่คนนั้นก็ต้องฟาร์มของก่อนเพื่อจะเอาไปสู้กับน้อนบอทนั่นเองเลยนะครับผมพี่คนนั้นรู้และการที่จะไปสู้กับน้อนบอทนะต้องมี ice wall เยอะๆด้วยนะฮะเมื่อกี้พี่คนนั้นไม่มี ice wall เฉยๆหรอก <laughs> ขนาดหลบอยู่ในบ้านนั้นน่ะไม่มี ice wall <laughs> เฮ้ยทุกคนโอ้โหเรียบร้อยโดนบอทยิงตาย พี่โคนันไก่เองแหละโดนบอทยิงตายแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่พี่โคนันจะมาบอกท่านผู้ชมนะครับผมเวลาจะออกไปไหนนะครับผมก็ให้สวมใส่แมสด้วยนะครับช่วงนี้ก็โควิดเยอะนะฮะท่านผู้ชมไปไหนก็เจอแต่โควิดอ่ะ ถ้าเกิดว่านอนๆไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็ใส่ถุงมือด้วยนะครับ อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับท่านผู้ชมต้องใส่แมส <laughs> ไม่ได้ใส่ถุงมือ <laughs> พี่โคนันหยอกเล่นทุกคนมันแค่มุกอ่ะ และที่สำคัญนะครับพี่โคนันก็ได้ยินเขาบอกมาว่าบอทเนี่ยจะไปรวมตัวกันที่เมืองพีคนั่นเองเลยนะครับเมื่อได้ยินข่าวแบบนี้พี่โคนันก็จะไปเลยเมืองพีคไปเลย เฮ้ยทำไมทุกวันนี้มันเหงาจังเลยวะเล่นเกมก็เล่นคนเดียวนะครับพี่โคนันก็ได้กดมา1-4นั่นเองเลยนะครับผมเพื่อเป็นการท้าทายไง เวลาโดนน้อนบอทยิงตายจริงนะครับพี่โคนันถึงจะได้ลบเยอะนะฮะถ้าเกิดว่าเรากดมาโหมดโซโล่นะครับมันลบน้อยนั่นเองเลยนะครับเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ไงข้างหน้าเห็นปะ นี่ไงตายไปหนึ่งน้อนบอทตายไปหนึ่งนะ เรียบร้อยตายไปดี S2 นี่ไง ยิงดิ โอ้โหยิงบอทนี่มันอย่างนี้นี่เอง อย่าหาว่าพี่โคนันยิงคนไม่มีทางสู้นะครับพี่โคนันก็แค่อยากจะมาลองดู <laughs> ทำไมเสียงตอแหลจังวะ <laughs> น้อนบอทก็เก็บของมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย red zone เราไปหลบ red zone แป๊บ เดี๋ยวนะพี่โคนันรู้สึกว่าอันนี้ก็จะน่าจะเป็นของมาใหม่มั้งเป็นอะไรวะกระเป๋าเสริมอ๋อกระเป๋าเสริม ปั๊บ อ๋อนี่ไงจะได้เก็บของได้เยอะๆนั่นเองเลยนะฮะ มาทุกคนวันนี้เราจะเอาที่1ให้ได้ตอนนี้พี่โคนันก็ได้ทำการยิงน้อนบอทไปแล้วนะครับ2คนนะ นี่ไงเห็นยิงกันแล้วน้อนบอทหรือคนวะคนหรือน้อนบอทน้อนบอทหรือคน เราต้องไปดูใกล้ๆแหละ เฮ้ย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 ตายตาย เราต้องมี ice wall นะถ้าไม่มี ice wall นี่ไม่ไหวเลยเรียบร้อยน้อนบอท น้อนบอทตายไป2ถ้าเกิดว่าเราไม่มี ice wall นะครับผมเราอาจจะเสียชีวิตก็ได้นะเอ้ยนะ อันนี้คนนี่คนไม่ใช่น้อนบอทอันนี้คน นี่คนนะนี่คนนะ พี่อาจจะไม่ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง พี่อาจจะไม่ได้โดนน้อนบอทยิงตายก็ได้นะครับพี่อาจจะโดนคนยิงตายก็ได้นะ พี่ดูจากทรงแล้ว นี่ไงเรียบร้อย นี่ไงคนเหรอโดนยิงหัวไปดิไอ้สอง <laughs> หัวใจมันเต้นตุบตับตุบตับเลย มันเป็นเสียงหัวใจใหม่ไงที่มันเต้นตุบตับตุบตับอ่ะทุกคนมันไม่ได้เต้นตุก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 นะ <laughs> นี่ไงเจอคนอีกแล้วทุกคน โอ้วันนี้ก็น่าจะเป็นตี้คนหมดเลยนะฮะอุ้ยเจ้าใหม่หรือเปล่านี่ นี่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 เป็นไงล่ะโดนไปดิโดนสะเก็ดไปดิเอาดิมาดิ อ๋อเหลือตั้ง2-3คนนะไม่กล้าเข้านะพี่คนนั้นคนเดียวเอง นี่ไงดาวไปดิ พี่คนนั้นก็เกือบตายเหมือนกันนะทุกคนนะ เฮ้ยไม่ไหวเลยเราจะโดนบอทยิงตายหรือจะโดนคนยิงตายนะเกมนี้เราจะได้ที่1หรือเปล่านะทุกคนนะ <coughs> นี่ไงขอมืออ้อมมาแล้ว นี่ไงดาวไปอีก อ้อมมาแบบนี้เหรอ <coughs> อ้อมมาแบบนี้เหรออ้อมมาแบบนี้เหรออ้อมมาไม่ดู นี่ไง จะตาย <laughs> ตอนนี้พี่โคนันก็ได้ยิงคนไปแล้วนะครับ2คนนะ เห็นแต่ถอยนี่ว่าเฮ้ยไม่ไหวเลย จะบอกได้เลยว่าเกมนี้นะฮะโคตรเดือดเลยนะครับผมยิงทั้งคนแล้วก็ยิงทั้งบอทนะ ตอนแรกพี่โคนันก็ตั้งใจมายิงแต่บอทนะครับพี่โคนันก็ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอคนแบบนี้นะ <laughs> ตอนนี้ก็เหลือผู้เล่นอยู่9คนนะครับถ้าไม่รวมกับพี่คนนั้นก็จะเหลืออยู่ที่8คนนั่นเองเลยนะฮะท่านผู้ชมนะไหนๆก็ได้มา 1-4 แล้วเราต้องเอาชัยชนะให้มันได้แหละ เฮ้ย ปั๊บเล่นดักเล่นดัก อันนี้มีดันเข้ามาแล้วทุกคน อ้าวถอย ถอยไปไวจังเลยนะโคตรเยอะเลยพี่คนนั้นก็จะได้ถอยเหมือนกันนะ อยู่มาได้แล้วคนเยอะเกิน นี่ไง นึกว่าหลังมา เฮ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยโดนอ้อมทุกคน โอ้โหไม่ไหวเลยทุกคน ตาย <laughs> โอ้โหภารกิจเราวันนี้ล้มเหลวทุกคน แถมยังลบอีกด้วยทุกคน โอเคครับผมท่านผู้ชมครับคือวันนี้พี่คนนั้นก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้ที่1นั่นเองเลยนะครับ <laughs> คนดูอดดูพี่คนนั้นได้ที่1เลย พี่คนนั้นก็ขอโทษจริงๆครับพี่คนนั้นก็ทำสุดฝีมือแล้วแหละ พี่คนนั้นมาลง 1-4 ไงก็เลยแบบโดนโถมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าดูกันแบบสนุกสนุกไปนะฮะท่านผู้ชมนะและที่สำคัญนะครับผมพี่คนนั้นก็ขอย้ำหน่อยนะครับเวลาท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่ออกบ้านนะครับผมก็อย่าลืมเอาแมสไปด้วยนะครับเวลาไปจับสิ่งของอะไรก็อย่าลืมทาเจลล้างมือนั่นเองเลยนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเยอะมากเลยนะครับพี่คนนั้นก็เป็นห่วงคนดูเนาะเพราะว่าคนดูเนี่ยก็กดติดตามพี่คนนั้นนั่นเองเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าพี่คนนั้นไม่มีคนดูนะครับผมพี่คนนั้นก็อาจจะไม่มีวันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้พี่คนนั้นก็ได้ไปพิสูจน์แล้วนะครับผมว่าน้อนบอทเนี่ยยิงแรงจริงนะฮะท่านผู้ชมนะมาดูสันติ <laughs> เนี่ยทุกคนที่พี่คนนั้นไปเล่นน่ะดูดิโอ้โหลบยับเลยนะฮะทุกคนนะเห็นปะพี่คนนั้นก็อยากจะไปลองไงทุกคนคือพี่คนนั้นก็ไปลองหลายเกมไงว่าจะเอาที่1นั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ที่1นะฮะทุกคนนะทำดีที่สุดแล้วแหละก็ถือว่าเล่นสนุกสนุกกันไปนะครับก็ถือว่าดูสนุกสนุกกันไปโอเคครับสำหรับวันนี้พี่คนนั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ